บอกว่า ต่อไป แมนฮัตตัน จะจมน้ำ อ้าวมันจะจมได้ยังไงนะ มันสิเกิดสงคราม สงครามใหญ่เลย
นี่นะ
รุนแรงกว่าครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองร่วมกัน
ก็ได้แล้วครั้งที่สามนี่แล้ว
คือครั้งที่สามเนี่ย เพราะครั้งที่สองครั้งแรกมันไม่มีปรมาณูไม่มีนิวเคลียร์เพิ่นว่า แต่ท่านจะไม่เรียกนิวเคลียร์นะท่านเรียกปรมาณู ครั้งที่สองมันมีปรมาณู ครั้งที่สามเนี่ยมันปรมาณูหลายโพดผู้ใดก็มี ฝรั่งก็มีแขกก็มี รัสเซียก็มีเจ๊กก็มีหมายถึงว่าจีน แล้วมันจะเกิดสงครามกันบ่นะ ถ้ามันเกิดสงครามแล้วผมก็เลยว่าผมเนี่ย จะบ่ตายบ่นะ ท่านบอกบ่ตายดอกท่านที่ได้เห็นอยู่แต่เราบ่ได้เห็นหมายถึงตัวท่านนะ เขาบ่ได้เห็น ท่านเหลียวบ่ได้เห็น ใครยังคิดว่าอาจารย์เหลียวแกจะตายแล้ว แกตายแล้วนะอาจารย์เหลียวอดีตเจ้าวาดโคมนนะ แต่แกก็ลาสิกขาแล้วแกก็ตายแกก็ตาย
เนี่ยนะเนี่ย เขาเราที่สาม
ไอ้
พวกเราได้เห็น
แกสึกไป10 ปีแล้วแกตาย10 ปี11 ปี เขาบ่ได้เห็นท่านบอกถึงตัวท่านนะหลวงปู่ชอบนะ สมภารเหลียวก็บ่ได้เห็นนะ แต่ผมเนี่ยได้เห็น จันแสงจันนวย เนี่ยที่ได้เห็น แต่คุณสมานเนี่ยจะได้เห็น จะได้อยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้น แล้วเลยว่าเอ้า ถ้ามันเกิดสงครามโลกกันเนี่ยมันจะเกิดแบบใด มันเป็นสัญญาณกันแบบใด ท่านบอกว่า ถ้าแขก ร่วมตัวกัน พวกอาหรับน่ะ ร่วมตัวกันมาสู้กับอเมริกาเมื่อใด
เด้
มาสู้กับอังกฤษเมื่อใด
รวมตัวอยู่
นั่นแหละ จุดเริ่มต้นมันจะไปอย่างนั้น แล้วบัดนี้ โลกสิแยกฝ่าย พวกหนึ่งที่ไปกับอเมริกา พวกหนึ่งที่ไปกับรัสเซียกับจีน แขกจะไปร่วมกับรัสเซียกับจีนนะ มันสิเกิดเหตุท่านว่า หมาจิ้งจอก เปรียบเหมือนหมาจิ้งจอกท่านบอกเปรียบพวกกลุ่มอาหรับเลยนะเหมือนหมาจิ้งจอกรุมกัดพญาเสือพญาราชสีห์
กัดอเมริกา
พญาเสือพญาราชสีห์นี่สู้บ่ได้ แล้วมันสิเอากันจังไดนะ ผู้ใดมีปรมาณูก็งัดมาใส่กันเลย8 เดือนท่านละ8 เดือนเป็นลาภพนาศูนย์ที่สุด จะรบกันหนักอยู่8 เดือน แต่ผลกระทบจะมีถึง4 ปี มันจะตอดเล็กตอดน้อยตอดเล็กตอดน้อยกันมาเรื่อยๆแต่จะเอาหนักกันอยู่8 เดือนพอหลังจากปรมาณูลงแล้วปุ๊บ แกนโลกสิเอียงท่านบอก น้ำมันก็สิเอียง น้ำมันมันจะมาทั้งที่
มันมาหาเฮานี่
ทั้งฝั่งอ่าวไทย
ที่อาจารย์บอก
น้ำมันนะท่านบอกทองดำนะ ทองดำ
ไหลมาแล้ว
ทองดำอยู่ตะวันออกกลางนะ มันสิไหลมาอยู่ทะเลเฮาหมดก็คืออ่าวไทยเรา
แค่นั้นแหละ
ไทยนี่มีทุกอย่างหมดเลย
ครบหมด
ท่านบอก มีที่
ศรีวิไล
ท่านบอกนะถ้ามีที่ให้ซื้อที่มีนาให้ซื้อนาไว้ ต่อไปไทยลาวเขมรพม่า เวียดนาม หาประเทศนี่ จะเฮ็ดแนวกินมันบอก เฮ็ดเข่าหมายถึงปลูกข้าวแนวกินก็คืออาหาร เลี้ยงคนทั้งโลก ทั้งฝรั่งเนี่ยทั้งแขกเนี่ย น้ำก็กินยากข้าวก็กินยาก
เป็นพิษ
เพราะมันถึกพิษท่านบอก
เป็นพิษ
เอาว่าเอ้า เราประเทศไทยเฮามันถึกบ่ถึกนิวเคลียร์อย่างนำบ่ท่านบอก หาประเทศนี่นิวเคลียร์จะบ่ลง ลมสิเปลี่ยนทิศท่านบอก ลมมันยังไม่ได้พัดเอาพิษมาทางเราอะนะมันจะพัดเอาไปแขกเอาไปฝรั่งมานะท่านบอก
พูดเลย
ต่อไปพวกฝรั่ง
พิศรีวิไล
เยอรมันอังกฤษฝรั่งเศส อเมริกา สิกลายเป็นคนจน คนอาหรับก็จะจน
ต้องมาง้อเขาเบิดอ่ะ
จนเพราะสงคราม
มันง้อที่ไทย
ข้าว พอสงครามโลกเขาบอก ข้าวเม็ดหนึ่ง สำหรับพวกคนอาหรับ คนไออเมริกาที่โดนปรมาณูข้าวเม็ดหนึ่ง มีค่าเท่ากับทองคำเม็ดหนึ่งเม็ดเท่ากัน
เออ รวยที่หาได้ไทย
มีทองกับบ่มีความหมายครับเนาะ เพราะว่า
กินไม่ได้
มันกินบ่ได้ ต้องซื้อ เราประเทศไทยเฮา สิได้รับผลกระทบอันใดมันได้รับผลกระทบไทยเฮาเนี่ยเพราะเฮาอยู่เป็นประชาคมโลกกับเขามันบอก ก็เหมือนกับว่า เฮาอยู่ในชุมชน บ้านคนอื่นไฟไหม้มาแต่ยังบ่ถึงบ้านเฮาหรอกแต่เฮาก็ต้องได้
เอามันจะมีควรมันจะมีควรมา
เดือดร้อนเตรียมย้ายของ แต่เขาก็ดับไฟได้ก่อนนะ ถ้าจีนออกเมื่อไหร่ก็ นั่นแหละ เรื่องใหญ่เลยท่านบอก ต่อไปท่านบอก จีน จะเป็นใหญ่สุดในโลก ประเทศไทยจะอยู่อันดับ4
โอ้โห
เอเชียเด้เอเชีย
อันดับ 4เศรษฐี
ใครใครจีนรัสเซีย นู้นและใครไทย
ประเทศไทยเฮาเนี่ย
ที่สามไม่รู้ใคร
สิรวยเป็นอันดับ4รวยจาก จากเข่าจากน้ำ เพราะว่าสงครามเนี่ย มันกินบ่ได้เด้
มันยาวนานเลย
ของเขากินบ่ได้เด้ โดนมันพูดง่ายๆคือมันโดนกัมมันตภาพรังสีเลย
อาหารเป็นพิษ
นี่แหละ
น้ำเป็นพิษ
แล้วมันบอกว่า ท่านบ่ได้ตายดอกนะท่านจะได้เห็นอยู่ อ้าวแล้วบัดสงครามตอนสงครามกูสิบ่ตายกูสิบ่ถึงนิวเคลียร์แล้วเขาบ่ถือ
บ้านเฮาก็เป็นหยัง
หาประเทศนี่จะบ่ถือนิวเคลียร์เลย ไทย พม่าลาวเขมรเวียดนาม
เบื้องบนคุ้มครอง
หาประเทศ สิบ่ถือ
โอ้ยความศักดิ์สิทธิ์หลาย
ลมก็จะบ่พัดเอา ไอ้ รังสี เข้ามา มันจะเปลี่ยนหมดเปลี่ยนหมดโลกมันล่างกันเลย โลกล่างกันคักนะ คน ฝรั่งเคยรวยกับที่จน ท่านบอก ฝรั่งน่ะต่อไปที่จนเหมือนกับพวกที่แอฟริกาท่านบอก ที่จนนั่น ลำบาก หาอยู่หากินยังผมมีความเจริญมันกลับมาอยู่ทางฝั่ง
ดิ้นรนไปอยู่อเมริกา
ทางฝั่ง เอเชียบูรพาเขาเนี่ย ฝั่งทางเขาเนี่ย ก็ สิ่งที่ท่านพูด ปี34นะ